你好สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน วันนี้วิชาภาษาจีนเราจะทำใบงานนะครับ ใบงานบทที่ ห้า เรื่องหนึ่งลี่นะครับ ความสามารถนั่นเองนะครับ จะมีอยู่ สอง โจทย์นะครับ โจทย์ที่ หนึ่ง ให้นักเรียนเติมเสียงวรรณยุกต์ที่ถูกต้องนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ตาม คำศัพท์นะครับ วรรณยุกต์ภาษาจีนจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ เสียงนะครับ ก็คือเสียงที่ หนึ่ง ขีดนะครับ ไปทางขวานะครับ แล้วก็เสียงที่สอง เฉียงนะครับ เสียงที่สาม คล้ายๆตัว วี นะครับ แล้วก็เสียงที่สี่ เฉียงไปข้างหน้านะครับ จะออกเสียงได้ว่า อา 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 นะครับ เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ นะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ อ่านว่าตาจื้อนะครับ ตาจื้อแปลว่า พิมพ์ดีดนะครับ แล้วก็ ไปสังเกตก็ได้ครับ สังเกตข้อที่หนึ่งข้างล่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับว่า ข้างบนนะครับ วรรณยุกต์มันจะมีอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เติมไปเลยนะครับ ตัว ตัวข้างบนนะครับ ใส่เองนะครับ แล้วข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะครับ ภาษาจีนกับความหมายให้ตรงกัน อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนาะ ตาจื้อนะครับ ตาจื้อคือพิมพ์ดีดก็โยงไปหาพิมพ์ดีดแบบนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งนะครับ สวัสดีครับ